สวัสดีเจ้า แฟนเพจตี้น่าฮักกู้คนเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือก็จะปามาเยียะเมนูข้าวซอยไก่นะเจ้า เปิ้นบอกว่าเป๋นเมนูตี้น้ำซุปดีตี้สุดในโลกนะเจ้า ของนักรีวิวทั่วโลกอีกว่าเจ้า เฮาก็มาผ่อครัวก่อนนะเจ้าว่ามีอะหยังพ่องเจ้า ก็จะมีพริกแห้งนะเจ้า หอมแดง เม็ดผักชี ขิง ขมิ้น แล้วก็กะปินะเจ้า แล้วก็ผงกะหรี่นะเจ้า อันนี้จะฮ้องว่าเฉาโกนะเจ้า ใผบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า เฮาจะแกะเอาเม็ดตังในไปคั่วนะเจ้า แล้วเฮาก็เอาเปลือกมันคั่วไปตวยเนาะ วันนี้เฮาก็จะใจ๊น่องไก่นะเจ้า อันนี้บ่าป๊าวเนาะ เฮาก็จะเอามาขูดกั๋นกะทินะเจ้า วันนี้เฮาจะใจ๊กะทิสดนะเจ้า แล้วก็เลือดไก่นะเจ้า อันนี้ใผบ่มักบ่ใส่ก็ได้นะเจ้า อันนี้มันก็จะเป๋นเส้นนะเจ้า อันนี้จะเป๋นเส้นตี้เอามาลวกนะเจ้า อันนี้ก็อยู่ได้เมินนะเจ้า หรือว่าใผจะใจ๊เป๋นเส้นบะหมี่ก็ได้นะเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือจะเยียะหื้อดูสองอันเลยนะเจ้า ลวกหื้อผ่อตึงเส้นบะหมี่นี่ แล้วก็เส้นแห้งนะเจ้า ตี้เฮามาลวกเอานะเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็จะไปขูดบ่าป๊าวกั๋นก่อนเนาะ รอบนี้นี่ทำกะทิสดนะเจ้า เฮาขูดบ่าป๊าวแล้วนะ เฮาก็จะเอามากั๋นกะทินะเจ้า เฮาก็จะใส่น้ำอุ่นนะเจ้า ลงไปในกะทินะเจ้า แล้วเฮาก็เอามือนวด นวด นวด นวดประมาณนี้นะเจ้า หื้อกะทิมันออกมาดีๆ เนาะ พอกะทิมันออกมาแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาไปกรองนะเจ้า น้ำแดงนี่เปิ้นฮ้องว่าหัวกะทินะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเก็บไว้คั่วพริกนะเจ้า แล้วเฮาก็เยียะต่อไปเรื่อยๆ จ๋นกะทิมันหมดนะเจ้า เหมือนว่าสีกะทิมันจะอันจ๋างลงนะเจ้า เฮาก็ถือว่าปอละเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาหอมแดง ขิง ขมิ้น แล้วก็เม็ดผักชีนะเจ้า แล้วก็เฉาโกนะ แกะเอาตังในมันออกนะเจ้า แล้วเฮาก็เอาไปคั่วนะเจ้า คั่วจ๋นมันหอมประมาณนี้นะเจ้า เฮาก็จะเก็บพักไว้ก่อนนะเจ้า แล้วเฮาก็เอาพริกแห้งมาคั่วต่อเลยเจ้า พอพริกแห้งอันหอมดีแล้วเนาะ เฮาก็เอากะปิมานาบกับกระทะแหมกำนะเจ้า หรือว่าใผดังไฟจะใจ๊จี่ก็ได้นะเจ้า เอาจี่ไฟถ่านอ่อนๆ นี่ก็ได้นะเจ้า แล้วเฮาก็จะมาต๋ำพริกตี้เฮาคั่วแล้วนะตะกี้นะเจ้า ต๋ำหื้อมันเลียกประมาณนี้นะเจ้า แล้วเฮาก็ใส่ทุกอย่างตี้เฮาคั่วไปตะกี้เนาะ หอมแดง เม็ดผักชีหยังนะเจ้า ตี้เฮาคั่วจ๋นหอมแล้ว เฮาก็ใส่ แล้วเฮาก็ต๋ำไปเรื่อยๆ นะเจ้า เฮาจะต๋ำเมินหน่อยเนาะ ตี้ข้าวซอยไก่นี่มันต้องต๋ำหื้อมันละเอียดหน่อยนะเจ้า พอมันละเอียดดีแล้ว เฮาก็จะใส่กะปิตี้เฮานาบกับกระทะไปตะกี้เนาะ ใส่ลงไปแล้วก็ต๋ำไปเรื่อยๆ นะเจ้า หื้อมันเลียกดีๆ นะเจ้า เนียนจ๋นเป๋นเนื้อเดียวกั๋นนะเจ้า พอมันเลียกประมาณนี้ก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า เฮาก็เตรียมควัดไปคั่วนะเจ้า เฮาก็จะเอากะทิใส่หม้อนะเจ้า ตั้งไฟหื้อมันแตกมันนะเจ้า หื้อมันแตกมันเหียก่อนนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาพริกแก๋งลงไปคั่วนะเจ้า พอมันแตกมันประมาณนี้นะเจ้า เฮาก็เอาพริกลงไปคั่วนะเจ้า เฮาก็คั่วหื้อมันหอมดีๆ นะเจ้า คั่วไปคั่วมา พริกมันจะแข็งหน่อยเนาะ เนื้อมันจะอันเหนียวหน่อยนะเจ้า เฮาก็ก้อยคั่วไปเรื่อยๆ ออดๆๆ จ๋นมันเข้ากั๋นดีแล้วประมาณนี้เนาะ เฮาก็เอาไก่นะเจ้า ลงไปคั่วนะเจ้า ผัดหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า พอหื้อมัน เดือดบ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 อด ไก่มันจะเริ่มหดนะ เฮาก็จะใส่กะทิลงไปแหมกำนะเจ้า หลังนั้นเฮาก็เติมกะทิจ๋นท่วมไก่เลยนะ แล้วเฮาก็ตั้งละไว้จ๋นไก่มันเปื่อยนะเจ้า พอไก่มันเริ่มเปื่อยแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเริ่มปรุงรสเจ้า เฮาก็จะใส่นะเจ้า ซีอิ๊วขาวนะเจ้า แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะเจ้า ตัดไปหื้อมันรสชาติเด่นขึ้นมาหน่อยเนาะ มันจะหวานจ๋ำลอมเหียหน้อยเนาะเจ้า ใส่ไปเหียหน้อยนึ่งก็ปอแล้วนะเจ้า แล้วก็เอาเลือดไก่ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตรงนี้ใผอยากจะปรุงรสอะหยังเพิ่มก็ปรุงรสได้ต๋ามใจ๋ชอบเลยนะเจ้า แล้วเฮาก็จะมาลวกเส้นกั๋นเลยเจ้า เฮาก็ละหม้อแก๋งไว้นะเจ้า หื้อมันเดือดเคี่ยว หื้อมันเมินๆ ดีๆ นะเจ้า เฮาก็มาลวกเส้นต่อเนาะ พอมันสุกแล้วเฮาก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเส้นบะหมี่เนาะ แต่ตะกี้เป๋นเส้นแห้งนะเจ้า ลวกเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะเจ้า แล้วเฮาก็เอาน้ำมันใส่ไปเหียหน้อยนะเจ้า เส้นมันจะได้บ่ติดกั๋นนะเจ้า หลังจากนั้นเฮาก็จะมาทอดแป๋งหมี่เนาะ ข้าวซอยไก่นี่มันต้องมีหมี่กรอบนะเจ้า เฮาก็เอาเส้นบะหมี่นั่นนะเจ้า ไปทอดนะเจ้า มันก็จะปุประมาณนี้เนาะ ก็น่ากิ๋นขนาดเลย แล้วทอดบะหมี่เสร็จนะเจ้า เฮาก็จะมาคั่วพริกเนาะ เกียมเครื่องเคียงนะเจ้า ข้าวซอยไก่เครื่องเคียงมันก็จะนักหน่อยนะ มันจะหลายหน่อยนะเจ้า เอาพริกป่นนะเจ้า มาคั่วในน้ำมันหื้อมันหอมนะเจ้า พอมันหอม ปอจะไอคลอกคลอกคลอก เฮาก็จะปอแล้วนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเครื่องเคียง เครื่องกิ๋นทั้งหมดนะ ก็จะแล้วแล้วนะ มันก็จะประมาณนี้นะเจ้า ก็จะมีผักกาดดอง หอมแดงนะเจ้า บะนาว ถั่วงอกนี่ใผมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่นะเจ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีนะเจ้า เฮาก็มากวนผ่อน้ำซุปแล้วเจ้า ตั้งไว้เมินนี่ เคี่ยวเมินนี่มันก็จะนัวเหมาะดีขนาดนะเจ้า อันนี้ก็จะหน้าต๋าก็ประมาณนี้เนาะ เฮาก็มาจัดจานกั๋นเลยเจ้า มาตักใส่ถ้วยจิมผ่อลอเหมาะก่อหาสูตรนี้นะเจ้า สูตรนี้มันจะยาวหน่อยนะเจ้า ถ้าใผผ่อหมดนี่ก็สามารถเยียะเอาไปเยียะได้เลยนะเจ้า เยียะกิ๋นก็ลำ เยียะขายก็ได้นะเจ้า หน้าต๋าก็จะประมาณนี้นะเจ้า มาเจ้า แล้วเฮาก็จะมาจิมหื้อกั๋นผ่อนะเจ้า ว่าเป๋นจาใดพ่องนะเจ้า เฮาก็กวนไปกวนมาสูนกั๋นนะเจ้า ไก่เปื่อยดีขนาดนะเจ้านี่ โต เหมาะขนาด น้ำนัวเหมาะแต๊ๆ เจ้า ลองไปเยียะดูนะเจ้า สูตรนี้นะเจ้า เป๋นจาใดก็ทักมาบอกกั๋นพ่องนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคนเมืองเหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า